ข่าวดีครับพรุ่งนี้รัฐบาลแจกเงินกลุ่มนี้ สองพัน บาทเข้าบัญชี จะมีใครได้บ้างมาดูกันครับ กับข่าว satangmedia วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นอสมครับ พรุ่งนี้นะเขาจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณนะครับ เงินนี้ก็คือเงินค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทเข้าบัญชีครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเงินค่าป่วยการเนาะเขาจะโอนเงินย้อนหลังเข้าบัญชีนะครับ หนึ่งเดือน นั่นหมายความว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนคือพรุ่งนี้เนี่ยที่เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณนั้น จะเป็นการโอนเงินงวดย้อนหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ และในงวดเดือนมิถุนายนนะครับ จะโอนย้อนหลังในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ จะมีแค่หนึ่งรายการเท่านั้นสำหรับพรุ่งนี้ที่จะโอนเงินเข้าบัญชี สองพัน บาท ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมด้วยนะครับ ใครที่เป็นอสมคอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยนะว่าเป็นอสมนะครับ สตางค์ก็ขอให้คุณใช้เงินให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนหรืออยู่กลุ่มไหน จะให้สตางค์ตามข่าวสวัสดิการอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในข่าวต่อไปครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ